โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราจะมาดูคลิป Jump Scare Expand Room และของช่อง Loosh Gaming สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็น room ที่เหมือนจะไม่ได้อยู่ในเกม Roblox นะครับ ซึ่ง จะบอกว่าไอ้ room เนี้ยผมจะผมเคยวาดเป็น Entity ในแอปฟีฟ่าคลิปอยู่ เดี๋ยวจะเอามาอัดคลิปอีกทีหนึ่งโอเคไปดูกัน ตัวแรกเลย เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ ห้า เอ เจ็ด เอ ห้า เอ เก้าคือแต่ตัวนี้น่ากลัวจริงนะเนี่ย หกสิบ H หกสิบ A แปดห้า A เก้าสิบ A ร้อยสิบ A ร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้ย A ร้อยสามสิบร้อยสิบเอ็ดแสบตามากเลย A สองร้อย H สองร้อย A สองร้อยสิบน่ากลัวมากสองร้อยเจ็ดห้าสามร้อยสามสามร้อยสามสามตัวนี้วาดยากมากเลยอะไร อาร์ บี ไลท์อะไรวะเนี่ยโอ้ยายแต่ตัวลูกน้อง A สามร้อยเจ็ดห้า A สี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบหน้าคนเลยเนี่ยอืมอะอ๋อ I สิบ I สิบเก้า I ยี่สิบเก้า I สามสาม I เจ็ดห้า I เก้าสิบ I หนึ่งร้อยโอ้ย I ร้อยสิบเอ็ด I สองร้อย I สองร้อยสามหก I สองสามโอ้เยอะเกิน jump scare ก็เร็วด้วยอะไรวะเนี่ย C สิบห้า C สามเอ็ด C section แล้วนี่เมื่อกี้ I section C หนึ่งร้อยเออสี่ร้อยมาเอ้ย นี่มันแนว E สองร้อยหนึ่งเทมไม่ได้เลยอู้อะไรเออหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอเค